วิธีการโทรหาเจ้าของห้องพูดยังไงมาฟังกันนะฮะคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจ้ครับ สคริปต์การโทรง่ายๆครับ ผมจะพูดในแบบของผม แล้วทุกคนเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นแบบของตัวเองตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ พอดีผมเห็นพี่ประกาศให้เช่าคอนโด ไม่ทราบว่าห้องของคุณพี่ยังว่างอยู่ไหมครับ เขาตอบว่าว่าง ก็พูดต่อเลยครับ ผมชื่อโจ้ครับ เป็นเอเจนต์ ผมมีลูกค้าสนใจโครงการนี้พอดี ผมเลยโทรมาขออนุญาตพี่ เพื่อนำห้องพี่ไปทำการตลาด และส่งให้ลูกค้าผมดูครับ ถ้าเกิดเขาตอบว่าไม่ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าตอบว่าไม่ก็แค่ ขอบคุณมากครับ วางหู next โทรเคสอื่น โทรสายอื่นต่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาตอบว่าได้ ก็บอกเขาไปเลยครับว่า ผมจะแจ้งพี่ล่วงหน้า1วัน ถ้าเกิดลูกค้าจะนัดดูห้องนะครับ เจ้าของบางคนเขาก็จะถามต่อว่า แล้วคิดค่าบริการยังไง ทุกคนตอบไปเลยว่าสัญญาขั้นต่ำ1ปี ผมขอค่าคอมมิชชั่น1เดือน สัญญา2ปี ขอค่าคอมมิชชั่น 1.5 สัญญา3ปี ขอค่าคอมมิชชั่น2เดือนนะครับ พอทางเจ้าของเขาอนุญาตแล้ว เราก็นำข้อมูลมาปรับเปลี่ยนเนื้อหาใส่เบอร์โทร Line ID ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็นำห้องนี้ไปลงการตลาดที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อรอลูกค้าโทรเข้ามา รอติดตามคลิปถัดไป ผมจะให้วิธีการรับสายลูกค้านะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าการเริ่มต้นมันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าทุกคนไม่เริ่มต้นวันนี้ ทุกคนก็จะไม่เห็นว่าปลายทางของความสำเร็จมันเป็นยังไง ผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง ขนาดผมยังทำได้ แล้วทำไมทุกคนจะทำไม่ได้ล่ะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ